สบายดีพี่น้องตอนเช้านี่ มาส่งน้องส่งเคย ส่งเคยพี่น้อง น้องชาย
เขาเขาสิถามเอาน้ำเฮาหนนะ
อามาในแม่มาใส่เลยไปคันน่ะ
ฮะคำบ่
เงินน่ะ
เงินบ่ เงินอยู่นี่
สิทอดพระเจ้ากระชันโอนี่คำ
เออยังบ่มี
แอบคำนี่ใช้แอบคำ
ขายคำ
ยังอยู่น้ำเขาคนละยัง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์คำเคลียร์เงินมาเคลียร์เงินเคลียร์คำมา
โทเมียโทมาคำ
เอาไปก่อนได้บ่
บ่ได้ฮะเป็นยังไปเลยแหละเฮ้ย ไปแล้วก็กลับมา
เออมาใกล้ๆนะ เออให้เพื่อนใช้ผู้อื่นนั่นไป
เดินเมียมา
เขาไปแล้วกักไปแล้ว ก็ไปปั่นเขาเขาหมดเที่ยง
เรียกว่าเตรียมไปให้แต่เมื่อคืน
เออ
เข้าใจแล้วเขาไปให้แต่เช้า
ใจใจพัวเอาไปไว้แต่ว่าหนูเลยครับ
เรียกว่าแต่งมาเรียบร้อย
ใช่เคยนะ ไปไป บ่แม่นผู้นี้บ่เคยนะ
แม่นเลย
ได้ละเคยนะ คือนุ่งยากกายแท้ ได้นั่งเหรอ
ไม่มีพ่อเลยลูก
ใช้ได้แล้วเงินประตูทองประตูทองประตูทอง เขาได้ละสองร้อยไหน ได้ละสองร้อย
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม ขันขันมา
ใส่ขัน
สินสอดสินสอด
มึงจะเข้าห่มนะกว่ากูบอกฮอดว่าเดี๋ยวนี้นะ
เออพวกไว้เออ
กูบอกว่าให้เขาห่มเพื่อนะแม่นี่มึงให้กูถือบ่
ได้แล้วได้แล้ว
ไปมึงจะมาแห่
ลูกชายพ่อก็พ่อเลย จ้ามาจิ้มพ่อนะไหน
ใช่
ไป
ใช่ผ้า ว่าใช่ผ้านะ
พักตูกระไรจะได้สามสิบพ่อ
ไปพวก
หลายตายแท้
ลูกไปพักตูไปยักตัวร้านไทย
บ่มีกับมึงอยากทอดบ่ มึงอยากทอดบ่ ฉันมึงอยากทอดกูจะถือแขนทอดมานี่ เอาแล้ว เออพอดกูจะถือแขนทอดเลย
โอ้ยบักนี่ไปแม่
บ่ได้เป็นเคยได้บ่ได้เป็นเคยบ่ได้ก็ได้บอกว่าบ่ได้เป็นเคย
มาอย่างนี้
บ่ได้เป็นเคยดอก เคยน่ะต่างหาก
ไปก่อน ไปก่อนเลย
เอาเจ้าเฮือนพาเขาเจ้าเหล่าพากิน เจ้าเฮือนพาเขาเจ้าเหล่าพากินไหน
ตอนนี้มาฮอดเฮือนเจ้าสาวแล้วพี่น้อง กำลังสิเข้าพิธีทาง ประเพณี
ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าวเพิ่นสิเข้าพิธีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา
ฮัลโหล
อ่าบ่เตี้ยขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกชาย
อ่า
ลูกชายเจ้าบ่าว
น้องขอความสงบ